มื้อนี้จันสุดากสิพามาลุ้นปึ้มนำกันนั่นเองเนาะคือว่าได้สั่งปึ้ม จากห้านหนึ่งที่จันสุดาบอกว่าสั่งกับเพิ่นเป็นขาประจำตลอดนั่นเองเนาะกับทางห้านปึ้ม Book Garden นั่นเองเนาะที่ว่าสั่งบ่แม่นได้ ประทับใจในการบริการของเพิ่นเพราะว่าคือจันสุดาจะแชตไปทักเนาะว่าปึ้มตัวนี้เท่าใดจั่งใดเพิ่นก็จะเสนอราคามาพร้อมส่วนลดแล้วก็บอกว่าคันเราเอาหลายนี่เพิ่นก็จะแถมนั่นแถมนี่ให้ซี้นะ เห็นแบบน้ำใจของเพิ่นว่าเพิ่นมาส่งก็ตรงเวลาดีแล้วก็บ่เก็บค่าส่งนั่นเองเนาะและอีกอย่างหนึ่งที่จันสุดาอยากจะบอกว่าคือจันสุดาสั่งปึ้มจากร้านอยู่ทางอ่าพี่ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนเพิ่นนำเนาะเพราะว่าเราก็รู้ว่าธุรกิจการเฮ็ดปึ้มนี่ก็จะมีบ่หลายอยู่ที่บ้านของเราฉะนั้นผู้ใดที่มักอ่านก็ฝากอุดหนุนช่วยเพิ่นเนาะก็ร้านปึ้ม Book Garden นั่นเองเนาะ เดี๋ยวจันสุดาเปิดดูเบิ่งว่าฮอบนี้สั่งหยังแหน่ ได้หยังแหน่ ที่ผ่านมากะสั่งนำเพิ่นหลายเทื่ออยู่เนาะ จันสุดามักแนวจิตตะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นปึ้มนี่เลยเนาะจันสุดา อันนี้เป็นตัวเที่ยวเพิ่นแถมให้บ่จักนี่ แล้วก็นี่เลยเนาะปึ้มนี้เป็นปึ้มที่ดีที่สุด จันจะลองจันสุดาจะลองอ่านเบิ่งแล้วจะมารีวิวให้ฟังเนาะ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุข แล้วก็ ทุกสิ่งเริ่มต้นที่ไอเดีย โอ้ย คันว่าได้เปิดปึ้มนี่รุ่นปันถึกเลขพุ่นนะ <laughs> ความว่าดีใจได้ปึ้มเนาะ อันนี้ก็เป็นปึ้มของอีลอน มัสก์ไอดอลจันสุดาเลยนี่เนาะ แล้วก็อีกปึ้มหนึ่งนี่เลยนี่ สุดยอดเลย ไอเดียวิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดล คาร์เนกีถือว่าเป็นบุคคลที่ได้ถูกกล่าวขานหลายที่สุดนั่นเอง จันสุดามักแนวจิตวิทยา แนวพัฒนาตนเอง แล้วก็ The Magic นั่นเอง คล้ายๆ คือว่าถ้าจันสุดาจะ ซื้อปึ้มใดนะจันสุดามักไป search search เบิ่งอยู่ใน Google บ่ว่าแบบปึ้มใดที่ที่แบบรีวิวดีหลายแล้วก็ยอดนิยมซี้เนาะ แล้วมันดีแบบใดก็สิอ่านสั่งมาเบิ่งเพราะตัวเองจะออกมักออกแนวจิตวิทยาหรือการพัฒนาตัวเองเนาะ อีกร้านนี้ว่าโอ้ยสุดยอดหลายเพิ่นบริการดีแถมลดให้อีกเติมให้ลดให้ยังบ่แล้วเนาะเติมให้ แล้วก็อีกปึ้มนี้เนาะความคิดที่คุ้มค่ากับหน่วยกิตที่สุดในโลก ยิ่งรู้ไวยิ่งก้าวหน้าว่าซั่นเดะเนาะ อันนี้มีหยังน้อนี่ ยี่สิบเอ็ดข้อของ อ่ายี่สิบเอ็ดข้อที่บ่มีผู้นำคนใดปฏิเสธได้ว่าซั่นเนาะ ว่าจันสุดาสั่งรอบนี้เจ็ดแสนปลายเพิ่นลดให้แล้วเดะนี่ เพิ่นจะมีของแถมตลอดเนาะ อันนี้เป็นของแถมน่าจะเป็นถุงกระเป๋า ว้าว ยังมีปึ้มอีก ยังมีบิ๊กซั้นดอกบิ๊กแล้วก็แนว แนวเราคัดเวลาอ่านปึ้ม ก็ถือว่าเป็นปึ้มดีๆเนาะก็อยากจะแนะนำกับร้านปึ้มนี่เลย ซื้อซอยเพิ่นเด้อจันสุดาจะสั่งนี่จะมีสองห้านมีทางปื้มห้านบุ๊กการ์เด้นและก็ทางดีบุ๊กนำผู้ใดมักรูปแบบใดห้านใดอยู่ลาวก็มีหลายห้านเนาะหรือผู้ใดมีปื้มดีๆอยากส่งมาให้จันสุดารีวิวให้ก็ได้เนาะจันสุดาจะอ่านก่อนได้คักแล้วจะมารีวิวให้ก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งห้านเนาะไปอุดหนุนซื้อซอยเพิ่นเด้อเนาะก็ห้านบุ๊กการ์เด้น